ตั้งศูนย์ล้อ แล้วทำไมรถยังกินยางอยู่ ยังดึงซ้ายดึงขวาอยู่ เอ้ย มันจะไปดึงได้ยังไง บอกลูกหมากเปลี่ยนมาหมดแล้ว นี่ ศูนย์ล้อที่ไหนมันจะอยู่ ตาย ถอดแม่งหมดใหม่ คืนนี้นอนนี่ครับ ไม่กลับบ้าน อีซูซุตั้งศูนย์ล้อไม่หาย ดึงขวา มุมไอ้แคสเตอร์ข้างขวาไม่ได้ เปลี่ยนลูกหมากหมดแล้วทำไมไม่หาย เนี่ยมันดึงบูชปีกนกบนเสียหมดเลย จริงตัวไม่กี่ตังค์หรอก แต่ไอ้ง่ายๆเขาเอาไปหมด เหลือแต่ยากๆ ง่ายๆช่างอื่นเอาไปหมดแล้ว ยากๆก็รับกรรมไว้ช่าง โอ้โห บูชตัวเดียวถอดแม่งหมด รื้อใหม่เหมือนกันหมดเลย ไม่ง่ายหรอกครับ คืนนี้นอนนี่แหละ